สวัสดีนะครับ เอฟ ซี สายถอกนะครับ ทีมงานสายถอก วันนี้นะครับ ทีมงานสายถอกก็ได้มาอัดฟางนะครับที่บ้านถนนน้อยนะครับ โดยมีนายหน้านะครับ จัดการหาให้นะครับ อ่า ท่านใดอยากเป็นนายหน้าแล้วก็มีพิเศษให้นะครับ ก้อนละหนึ่งบาทนะครับสำหรับนายหน้านะครับ นี่ก็ขับโดยเสียเป้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ จวดจ้าดกันเลยทีเดียวนะครับ ใช้เครื่องอินเตอร์นะครับ สี่สี่ศูนย์ นะครับ ท่านใดสนใจอัดฟางนะครับก้อนละสิบห้าบาทนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์แปดศูนย์นะครับ สี่แปดหนึ่ง แปดเจ็ดสี่ศูนย์นะครับเฮียปอนะครับ ก็ได้หลายก้อนมากนะครับ ก้อนฟางมาตรฐานนะครับสำหรับฟาร์มวัวนะครับ หรือท่านไหนจะอัดไว้ขายก็ได้นะครับ หน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งหน้าฝนนะครับ ฟางจะขายดีมากเลยนะครับนี่เพิ่งลงงานนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ สี่สิบห้านาทีนะครับ เดือดจัดเลย นี่ก็อัดที่บ้านถนนน้อยนะครับ อำเภอใกล้เคียงหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ สนใจอยากอัดฟางนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เรามีบริการนะครับ ไปถึงทุ่งนาเลยทีเดียวนะครับ วันนี้น่าจะอัดอยู่ สิบยี่สิบไร่นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็สวัสดีครับ